สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกร้อนนะครับ
อ่า
น้ำตกร้อนแล้วก็เรามาแอบดูเขาอาบน้ำกันก่อนแป๊บนึงครับ
ทำมือใส่ทำมือใส่ อย่างนี้นะใส่
เรามาแอบดูผู้ชายอาบน้ำกัน
อ้าวไอ้ที่ไม่ถ่ายแล้วไม่ถามกูเลยอยู่ที่ไหน
แล้วก็เราก็มาคุยสอบถามพี่จ๊อบอีกทีนึงครับ
สวัสดีครับ ถามมาดิที่ที่นี่
<laughs>
น้ำตกร้อนครับ
น้ำพุน้ำตก
น้ำตกครับ
น้ำตกร้อนครับไม่รู้แม่งร้อนกันบ้างดูพวกหมาเล่นน้ำกันครับ
กี่โมงแล้วเวลานี้กี่โมง check sound เอ้ยเช็คเวลา
เช็ค
check time
เช็ค time ก็เที่ยงสี่สิบห้าแล้วหิวข้าวเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลง
จะลงเหมือนกัน
เดี๋ยวถ่ายเขาเขาโป๊อยู่
น้ำกันดีกว่านะครับ
เดี๋ยวถ่าย
ครับ แต่พรุ่งนี้มองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่เราจะซูมเข้าไปพรุ่งนี้เขากำลังสนุกสนานกันไม่สนใจใครนะครับ
ไป ไว้เจอกันรอบหน้า
ขอเสียงหน่อย
<laughs> ไม่มีเสียง
โอ้ยขอเสียงไม่ได้ขอมา
<laughs> โอเคครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ ตอนนี้อยู่น้ำตัวร้อน โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เอายัง
สวัสดีครับ พี่เจ้าครับ
ครับผม
อธิบายอะไรครับ ที่นี่คือที่อะไร
นี่คืออะไรนะสุสาน
ไม่ใช่
มันคืออ๋อมันคือปูดำอะไรไม่รู้ลูกเขาถ่ายรูปกัน
เขาเรียกว่าปูดำครับ
พรีเซนเตอร์วงแฮงแมนครับคุณคุณปูดำ
แล้วก็มันเป็น ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดูมีนิ้วเลยเห็นไหม
ไหนวะ
เขาก็หนามน้ำนะครับ เห็นป่ะ
โอ้
มันเป็นสองเขาอะมันควาหนามน้ำแล้วก็เราจะถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้เข้ามาพักกันถ่ายรูปนะครับแล้วก็นี่
หลังจากกินข้าวเสร็จใช่ป่ะ
หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ กินขนมจีนอร่อยมาก
ข้าวมา
ถ่ายหน้ากูใหม่เนี่ย
นี่ดูครับแต่ละคนแก๊งบ็อกเซอร์นะครับ
เฮ้ยไปถ่ายรูปกัน
อันนี้กางเกงอะไรเนี่ย
กางเกงว่ายน้ำ
อันนี้คือตัวตัวเขาเรียกอะไรตัวเมืองกระบี่นะครับอันนี้ก็คือกึ่งป่าชายเลนนะครับ
น้ำกร่อยน้ำกร่อย
น้ำกร่อยน้ำกร่อยกึ่งทะเลกึ่งจืด
ถ่ายรูปดีกว่าป่ะ
ถ่ายรูปกันครับแล้วเดี๋ยวเราค่อย
มาจะไปฉากหน้าต่อฉากหน้า
เทคต่อไป โอเค thank you <laughs> ขณะนี้เราได้อยู่ที่สุสานหอยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่สุสานหอย
เจ็ดสิบห้าล้านปี
โอ้ล้านปีเลยเนี่ยกี่ปีนะ
เจ็ดสิบห้าล้านล้านล้านปี
สุสานเลยนะสุสานหมอย
สุสานหอย
นี่คือที่เราเหยียบนะครับ
หมอย
หอย
นี่คือหอยนะครับ
หอยทั้งนั้นเลยดิวดูในหอยหมดเลย
หอยนะครับ นี่คือว่าหอยนะครับ
หอยครับ
หอยใหญ่ปะครับ
หอยใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย เดี๋ยวคุณคุณผมชอบหอยเล็กๆอ่ะ
big shell big shell
เอาบรรยากาศเป็นไงครับวันนี้ โอ้ทำไมที่นี้เรารู้สึกว่าฝนไม่ตกนะ
หันไปทางทะเลหน่อย มันเป็นปูนหรือเปล่า
หอย
หอยทั้งนั้นเลยจาน
มันเป็นปูนมันเจ็ดสิบล้านปีนะ
<laughs> พูดอะไรเลยสิจาน
จานพูด
อันนี้คือสุสานหอยจริงใช่ไหม เพราะว่ามันดูแล้วมัน
หอย
มันมันมันเหมือนกับ
หอย
เป็นปูนแต่คือมีคนยืนยันมาว่าเป็นหอย
หอยหอยทั้งนั้นเลย
ดูปากนะครับ ดูปากหอย
ตอนนี้แหละฮะ จัดเลยตอนนี้แหละฮะ
โอเค พี่ฟิล์ม
ครับ
มีหน้าที่คือปิดกล้องครับ
ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันฉากต่อไปครับเดี๋ยวไปดูฉากใหม่เจอไว้ part หน้า
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน part หน้า
ยังไม่เห็นไอ้นี่
เจอกัน part หน้า
ไอ้นี่นี่ไม่ก็บอกกล้อง
ยังไม่เห็นไอ้เดฟเล่นมุก
เชี่ย
มุกโอย
สวัสดีครับ
ตอนพ่อผม
นี่เรา
สเต็ก
เที่ยวมาเหนื่อยมาก
พ่อผมก็ใส่ดีเจนเต้
ล้า
ให้มันหอม
นี่เรามากินข้าวกันตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับพี่ฟิล์มไม่มีนาฬิกาครับ
ตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว
อ๋อวันนี้เรามากินข้าวกันนี่กำลังเตรียมอยู่ ตกหัวว่าพ่อมึงเหรอ
นี่ฉากสุดท้ายต้องรับประทานอาหาร
อาจจะเป็นฉากสุดท้ายเพราะอาจจะไปที่ห้องต่อ
ครับเหนื่อยวันนี้เหนื่อยกันมากไว้ต่ออาจจะต่อ
อาจจะต่อพรุ่งนี้หรือไม่ก็ต่อคืนนี้อะไรอย่างงี้
คืนนี้พรุ่งนี้ไปไหนเดี๋ยวเจอกัน
อ๋อพรุ่งนี้ไปภูเก็ตครับพรุ่งนี้ไปติดตามที่ภูเก็ต
เทสภูเก็ต วันนี้มีเครื่องดื่มอะไรบ้างครับกระซิบหน่อยกระซิบ
วันนี้มี Regency บารันดีไทยนะ
โซดามะนาว
พ่อให้มาโซดามะนาววันนี้มีอะไรกินบ้างครับมีมีเห็นผมเห็นนะ
ไปดูกันมีอะไรกินบ้าง
ปูผงกะหรี่
ใช่น่ากินมาก
เออมีกุ้งอบวุ้นเส้น
มีอะไรบ้างที่ไม่เห็น
แล้วมีแกงส้มเขาทำอยู่ข้างหลังอยู่
มีปลาด้วย ปลาอะไรตอนนั้นปลาคือแกงส้ม
ต้องมาทำแกงส้ม
ถ้าอยากกินปลาก
กินหน่อยหิว
นึ่งมะนาว
แล้วเจอกันครับ
แล้วมีปลา
ที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันยังได้เจอ เธอสุดที่รัก รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไรรู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นฉันยิ่งใหญ่สักเท่าไร เธอเธอนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
เอาลงไปดูดิ
ฉันได้เจอเธอ โอ้ ขอบคุณทุกวันที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราว ต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอขอบคุณสวงสวรรค์ ที่เราสวรรค์ ขอบคุณทุกเรื่องราว ได้เจอ เธอสุดที่รั สายน้ำดนตรี
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่